สวัสดีค่ะ ชื่ออาริญญา กันธิโนนะคะ หรือว่าชื่อเนยหรือเรียกว่าเวียงพิงก็ได้ค่ะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ภาควิชา paint ค่ะ งานศิลปะของตัวเองก่อนหน้านี้ก็ทำมาหลายรูปแบบเลย ทั้งแนว impress เป็นการทดลองเรียกได้ว่าอยากทำอะไรก็ทำอ่ะแล้วก็ทดลองเยอะมาก <laughs> รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราตามหาเนี่ยสิ่งที่เรากำลังทำอ่ะมันดีหรือเปล่า งานชุด In My Blue นะคะ ชุดนี้ก็จะทำเกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับสภาวะจิตใจข้างในตัวเองที่เราเกิดการตั้งคำถามว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร หรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่สิ่งที่เรากำลังเรียนอยู่หรือการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันดีหรือเปล่า เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกันแน่ มันเป็นการที่เหมือนคิดเยอะเกิน แล้วก็กดดันตัวเองข้างในอะไรเงี้ยคิดว่าคนสมัยนี้น่าจะประสบปัญหาสภาวะนี้เยอะจนตอนนั้นอะเราเกือบที่จะไม่ทำงานศิลปะต่อ แล้วก็แทบจะทิ้งงานศิลปะไปเลย จนเราได้อยู่กับตัวเองประมาณปีหนึ่งแล้วก็ได้ออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เที่ยวธรรมชาติ หรือว่าแบบออกไปข้างนอกไปมองโลกกว้าง ได้อ่านหนังสืออยู่กับตัวเองบ้างอะไรเงี้ยจนเรารู้สึกว่าการตั้งคำถามของเราอะเป็นการที่คิดเยอะเกินไป ซึ่งการเดินทางในแต่ละครั้งเนี้ยมันไม่ใช่การเดินทางไปยังโลกกว้างธรรมดา แต่ว่ามันเหมือนเป็นการเดินทางกลับเข้าสู่ตัวตนข้างในของเราด้วย อย่างงานชิ้นไอซ์เบิร์กนะคะ ก็เป็นรูปภูเขาน้ำแข็งที่โผล่แค่ยอดมานิดเดียว ใช้ทฤษฎีภูเขาน้ำแข็ง อย่างด้านบนเนี้ยก็จะพูดถึงว่าเป็นสิ่งที่คนอื่นได้รู้จักเราในบางส่วนเท่านั้น แต่ว่าด้านใต้อะไรเงี้ยคนก็ยังสัมผัสยังรู้จักกับเราไม่หมดถือว่าข้างในของคนของตัวเราเองมันมีความสลับซับซ้อนมาก จนบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราเป็นคนยังไงกันแน่ เรายังไม่รู้จักตัวเองดีด้วยซ้ำอย่างชิ้นนี้นะคะก็เป็นชิ้น Hope Light ก็คือมันเป็นมุมมองที่มองลงมาจากเครื่องบิน แล้วรู้สึกว่าโลกเนี้ยมันกว้างมากสุดลูกหูลูกตาเลย จนเหมือนเราตกอยู่ในสภาวะที่จะสู้หรือว่ายอมจำนนกับโลกใบใหญ่ใบนี้จะสู้ยังไงถ้าเราอยู่ตัวคนเดียว สุดท้ายแล้วก็เราต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วยตัวของเราเอง อย่างชิ้นนี้นะคะเป็นรูปลิ้นชักของความทรงจำก็คือเราก็จะกักเก็บความสุขที่มันช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจเราในเหตุการณ์ต่างๆ ที่เอามาวาดเนี่ยก็เป็นช่วงในปีนี้ก็จะมีรูปบอลลูนรูปขึ้นทะเลรูปหนังสือ รูปสัตว์หรืออะไรต่างๆเงี้ยมันรู้สึกว่ามันช่วยทำให้เราได้อยู่กับตัวเองจากประสบการณ์ที่เราได้ออกเดินทาง อย่างชิ้นนี้นะคะเป็นรูปของเราเองเดินจูงน้องหมา ซึ่งเราเลี้ยงน้องหมาอยู่ ซึ่งคนจะเข้าใจผิดว่าพื้นขาวๆข้างล่างอ่ะจะเป็นหิมะ ซึ่งจริงๆไม่ใช่เราให้นิยามมันว่าทางเดินแห่งความหวังให้แสงขาวๆอ่ะเป็นความหวังที่เราจะเดินไปข้างหน้า คนส่วนใหญ่อาจจะนิยามสีฟ้าว่าเป็นสีแห่งอำนาจ สีแห่งบารมีอะไรก็ตาม แต่ว่าในส่วนตัวเราเองอะรู้สึกว่าสีฟ้าที่เราเลือกมาใช้อะมันก็จะมีหลายเฉดเนาะเราให้นิยามว่าความโดดเดี่ยวที่สุขสงบ รู้สึกว่าเวลามองสีฟ้าเงี้ยก็เหมือนว่าเรามองไปยังน้ำทะเลที่กว้างๆหรือว่ามองไปยังท้องฟ้าใหญ่ ๆ มันรู้สึกถึงความสบายใจ ช่วยไม่ให้จิตใจเราห่อเหี่ยว แล้วก็รู้สึกรีแลกซ์ที่ได้มอง ก็ในชุดนี้นะคะ ตั้งใจจะทำเป็นหลักๆเลยก็คือสีฟ้าประมาณ 90% เลยดีกว่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ทำมาหลายสีทำหลากหลาย แต่พอถึงจุดเปลี่ยนหรือว่าช่วงหนึ่งเนี้ยเราได้มีเวลาอ่านหนังสือได้อยู่กับตัวเองด้วย เรารู้สึกว่าตัวเองนิ่งขึ้น แล้วก็สามารถอยู่กับสิ่งที่เราทำเยอะขึ้น แล้วสีฟ้ามันก็ตอบสนองกับความรู้สึกหรือว่าสภาวะตอนนี้ได้ดี ดีใจที่ได้มาแสดงเดี่ยวครั้งแรก เพราะว่างานทั้งหมดเนี้ยเป็นงานเรียนเนาะไม่ได้คิดว่าจะได้มาโซโล่ไม่คิดว่าคนจะชื่นชอบงาน <laughs> ของเราเยอะขนาดนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ทำงานเพื่อตอบสนองกับตัวเองเนาะการที่ได้มาสเปซแห่งเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นอะเซนกับพี่มอสได้ไปเที่ยวที่บ้าน แล้วก็ได้ชักชวนว่าจะทำสเปซซึ่งตอนนั้นอะยังไม่มีอะไร รู้สึกว่าเฮ้ยโอกาสมันมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วทำไมจะไม่ลองล่ะ ขอฝากนิทรรศการ In My Blue อุ๊ยขอฝากนิทรรศการ In My Blue ไว้ด้วยนะคะ ก็สามารถมาชมได้ตั้งแต่วันนี้เลยยาวๆจนถึงวันที่ 16 ธันวาคม ใช่ ถ้าการจะเข้ามาเนี้ยก็สามารถนัดหมายเข้ามาได้เพื่อที่พวกเราจะได้ดูแลได้อย่างทั่วถึง ก็นัดมาทางเพจทาง Facebook อะไรก็ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ